เติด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 
주사에 던질 순서를 정합니 다.
เอ๊ะ เอ๊ะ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 ทักษะผสมเหรอ ใช่ไหม
두 번째 차례네요.
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ยุคนี้ไม่มีใครเล่นยูรังหรอก ใช่จริงๆด้วย ยูรังทักษะผสม ไม่ได้ใส่จิโร่แลนมาด้วยอ่ะ แต่ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับยูรังทักษะผสมเนาะ
더블 10
แต่ว่าเขาก็น่าจะอยากใส่อยู่แหละ แต่ไม่มีไง
더블
2หรอ จริงหรอ เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยอ่ะ แต่ผู้เล่นใหม่ก็มีจี้เก่าๆเยอะเลยนะ อ๋อจี้นี้ไม่เก่านะครับผม จี้นี้ใหม่มาก อีเวนต์นี้ก็มี ลุงยังใช้หมัดธรรมดาอยู่เลยเนี่ย อ้าวไม่มี <laughs> คิดว่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราไหมหรอ ลุงมิโร่เนาะ
My turn.
ลุงมิโร่ ลุงคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับลุงเท่าไหร่
더블 4
คิดว่า I think that นะครับผม โอเค เมืองพุชด้วย มาตรงนี้นะครับ
랜드마크
เมืองผุดบ่อยมาก ผุดจนน่ากลัวเลย
더블 2 이동할 지역을 선택하세요.
โอเค ดูดติดเหรอ ไม่ติด ตื่นเต้นนะ นึกว่าจะดูดติดแต่ปะโถ โอเคนะครับผม วาร์ปของลุงหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัตรเชิญปาร์ตี้ออกนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ลุงไปลงตรงแลนด์มาร์คของลุงตรงนี้เนาะ ตอนที่ลุงวาร์ปมาตรงเนี้ย แล้วบัตรเชิญมันออกตอนนั้นนะครับผม แต่ว่ามันมาแสดงผลตอนนี้ ไม่งงใช่ไหม ไม่งง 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 ห้ามงง ห้ามงง
9
no no ห้ามงง เด็ดขาด โอเค ถ้าเขามาซื้อตรงนี้นะครับผม ความสามารถเขาจะไม่ออก
더블 2
นอกจากว่าเขามีวิธีเล่นอะไรแปลกๆ ถ้าเขาก่อสร้างหลุมดำได้แบบนี้ หมอกสามารถกลบเมืองของเราได้นะครับผม แต่ turn ต่อไปที่เราจะทอยอ่ะ หมอกมันจะอยู่แค่2อันนี้ เราสามารถมาตรงนี้ได้เพื่อโจมตีเขา มันคือการวางแผนนะครับผม
My turn.
จะวางแผนดีหรือว่าไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับเราล้วนๆ
이동할 지역 을 선택 하세요.
แบบนี้ลุงต้องคิดแล้วว่าลุงจะทำยังไง มาเมืองนี้นะครับผม ถึงแม้ว่าไม่มีหมอก แต่เราก็สามารถโจมตีเขาด้วยการดูดได้1ครั้งเนาะ ยึดเมืองเขาด้วย แล้วก็บัตรเชิญปาร์ตี้ได้นะครับ เอาแม่ให้เรากดบัตรเชิญหน่อยอะอุตส่าห์ติด ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ หรือว่าตัวละครเราโหด